สวัสดีครับ เจอกับส่องสายเปเล่ครับมื้อนี้ได้เมนูบ้านๆครับ ง่ายๆครับ ทุนหน่อยเนาะมื้อนี้ ปลาทูครับปลาทูจากลำมันสัตว์ ครับตำบักทั่วครับอยู่กินอยู่ทงหน้าครับมื้อนี้ บรรยากาศเขาเขียวๆเนาะ เดี๋ยว <coughs> ตำบักทั่วปิ้งทอดปลาทูกัน มีแกงเห็ดมี แกงเห็ดมั้งครับเราเบิ่งแกงเห็ด เห็ดอยู่ค่าครับ เดี๋ยวจะไปกินอยู่ทงหน้าเนาะ เดี๋ยวตำบักทวนครับแซ่บๆเนาะ จะจัดเลยเผ็ดเลย นะครับ <coughs> มาเริ่มตำเลย เอาพริกเลยครับพี่สดๆเลย แต่ไม่ต้องบิดกวนเลย จังแซ่บ แต่ตอนเขาเจ้าขายเขาเจ้าต้องขายขวดมาน้ำ อย่างเขาเจ้าบ่บิดให้เนาะ เผ็ดๆเลยครับ พริกแดงๆเลยเขียวๆบ่ต้องใส่ สุดๆ ยื้อคัก เผ็ด หั่นลงไปเลยครับ กินแบบพอเพียงครับ ขาบเศร้า เฮ็ดจั่งใดก็ต้องกินข้าวครับต้องถ่ายคลิปครับ น้อยๆครับ เพราะกินข้าวแซ่บ มันบ่ได้ถ่ายกินข้าวบ่แซ่บ ต้องถ่ายจักหน่อยๆ จังแม่น เบิ่งบรรยากาศข้าวเขียวเลยครับครั้งแรกเลย ไปเฮ็ดคลิปมา โอ้ มาแดกแล้ว ปรุงรสครับบัดนี้ เกลือเทศลงไป น้ำครับสองยิ้ม โอ้น้ำหลายครับ น้ำปลานิดหน่อย ชูรส โอเคครับ โอ้ คักแล้ว ชิมกัน เยี่ยมครับ ปลาทูเฮาลงกระทะแล้ว เรียบร้อยครับ กดอวกๆ เลย ที่โตแล้ว หิวหนักแล้ว ไม่ไหวแล้ว ในการกด FF เลยครับ ครับ กลับด้านแล้ว สุกแล้ว โอเคครับ แล้วก็พร้อมดื่มแล้ว ใส่จานเลย เหลืองอุ้ยหุ้ยเลย โอเคครับ ฮอดทำเลเฮาแล้ว ทำเลทองครับ ป่าเขาผายครับ กินอยู่หม่องป่าเขาเลยครับมื้อนี้ กำลังเขียวขจีครับ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาเนาะ ไกลๆ พุ้นกะเถียงครับ พุ้นไกลๆ พุ้น ปุ๊บ พุ้น พ่อกำลังเฮ็ดเตาอยู่พุ้น ไกลๆ พุ้น เห็นบ่ นี่ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนานะครับ เขียวขจีแล้วช่วงนี้ อ่ะ ใส่เลยครับ มีเมนูหยังกะมาเบิ่งกันครับ เนี่ย โอ้ ปิ้งปลาทู โอ้ ทอด แกงเห็ดยูคาครับ กับตำบักถั่วแซ่บๆ ครับ ต้มหน่อไม้ครับ ใส่นี่เลยครับ นะ นำกันเลย สวัสดีครับ มากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ มื้อนี้ บรรยากาศข้างหลังครับ ด้วยกัน ป่าเขาผายครับ นั่งเลย มีเมนูแซ่บๆ ครับ มีทอดปลาทู ตำบักถั่ว มีแกงเห็ดครับ มีต้มหน่อไม้ครับ แซ่บๆ นี่ปลาทูเฮาสุดๆ เลย กินได้จักโตละ ชิมกัน น้ำเฮาก็เตรียมมา เขาเอาไหม นะครับใส่กันเลยมากินของกันนะแซ่บๆครับ มื้อนี้ ต่อยแมงวันนะ อยากกินแกงเห็ดน้ำบ่ เปิดมันกันนะ ขี่ปลาทูเขาจะเรียกน้อยมากกันเนี่ย มาเด้อมาเด้อ <coughs> คำโอะโอะ แซ่บได้เลย อำลำดี ดีปลาทู เข้ากันครับ ตำบักถั่ว ยอด บอกเลยว่ามันเข้ากันครับ <coughs> ตำบักถั่วครับปิ้งปลาทู กับแบบนึงนะครับปิ้งหนูครับ หนูมันเท่าไหร่ ตำบักถั่วก็แบบอยากตอนโอ้ ที่สุดเลยล่ะ ปิ้งหนูซื้อกับคักกันหรอวะ หากินยากช่วง ในการ เย็นดีให้กินอยู่เฮียนอยู่ ร่มเย็นดีครับ บรรยากาศเนาะเอาล่างเงาเลย อันนี้เป็นเขาหน้าครับ หน้าของหน้า ของเจ้าของข้างใต้ ท่านละเกิดอยู่ เดี๋ยวมันเกิดก็เลยลุยก็แล้วครับ เดี๋ยวพาไปทายเบิ่งถามมันเกิดกัน โอ้ ผมน้ำใหม่กับเจ้า ครับ โอ้แกงเขา โอ้ตายแล้วเนี่ย ฝืด ฝืดคักปลาทูกันเลย บ่ลื่นเลย คือแกงเห็ด คือแกงเห็ดหวานลื่นดีครับ อันนี้ซดน้ำมาได้เนี่ยเข้ม เข้มเลย น้ำเข้มครับ พ่อแกงเฮ้ยแม่แกงเลย โอ้เข้มครับ กินได้ดอกบ่ โอ้ถ้าดอกก็ยังเข้มอยู่ โอ้แมงวันคือ ได้จับได้เด้อยำหัวปลาก็ น้ำลงมาอยู่หน้าปากไก่เนาะ ในการ แซ่บด้วยครับ ที่นู่นบ้านเนาะ หากินได้ทุกฤดูพวกนี้ ไม่ได้ว่าฤดูใดมีเบิด ร้านค้าครับ โคกนี่มันมีปิดโคกเนี่ย โคกร้านค้า มีเบิด กินน้ำออกไปก็เป็นสีอิ่มน้อมแบบนี้ การที่คืออะไรแบบนี้ อยู่นะครับ กินไม่เยอะครับ กินดู ไอ้ข้าวมันเต่าทานครับ เต่าทาน ของพ่อเฮ็ดอยู่ แล้วถึงหน้าแล้วครับ เมืองเต่าทานเนาะ ตามที่ก้าวไว้ โอ้บัวเป็นดอกแล้วครับ ห้องตองเลย พามาเบิ่งเตาอเนกประสงค์ครับ พ่อคนปั้นขึ้น 2 วันที่แล้วครับ คลิปบักต้องเนาะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเบิ่งข้างในครับ โอ้ กว้างโอโถเลยครับ มีฮูมีช่องพร้อม มีจักฮู มีฮูเดียว ห่อไว้อย่างดี นี่ก็เป็นฮูอีกฮูหนึ่งครับ น่าจะเป็นฮูอีกฮูหนึ่ง ฮูสอดลงไปทางใต้นะ นี่ สอดลงไปพุ้น ถ้อยเสียมัน เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้ที่เป็นอีกฮูที่สอดมาเนาะ ฮูดังครับ นี่ฮูดัง ยามดังไฟก็จะดังทางนี้ ทางหน้าก็เป็นถ้อยเสียทางหน้ามัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ตอนปั้นเรียบร้อย สิได้เอาดินมาทานี่ครับ ทานี่เห็นเรียบคือหัวพระนี่ นี่ครับ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเจอกันครับ แลนด์มาร์คครับ หน้าสายเปเล่ครับ เตาถ่าน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ ใกล้ละฮอดหมื่นละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ